กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ดิฉันนางพรเพ็ญบุญศิริวัฒนกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยภูมิเขตห้า พรรคเพื่อไทย ด้วยปัจจุบันในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและจังหวัดท่องเที่ยวทั่วประเทศ ประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ นิยมใช้การบริการรถรับจ้างสาธารณะส่วนบุคคลเป็นจำนวนมาก เนื่องจากระบบขนส่งของภาครัฐ เช่นรถเมล์ รถร่วมบริการ รถสองแถวมอเตอร์ไซค์และรถแท็กซี่ ยังไม่สามารถให้บริการได้เพียงพอ นอกจากนี้การให้บริการที่ไม่ทั่วถึง ไม่เป็นระเบียบ และพฤติกรรมผู้ให้บริการไม่สุภาพ ปฏิเสธผู้โดยสาร มาไม่ตรงเวลา และปรากฏข่าวก่อการอาชญากรรม จึงทำให้มีรถที่เป็นรถส่วนบุคคล จัดตั้งขึ้นมาในรูปแบบของบริษัท โดยใช้อุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ ในการติดต่อระหว่างผู้ให้บริการและผู้โดยสาร การให้บริการในรูปแบบดังกล่าว มีการกำหนดค่าโดยสารเอง อาจส่งผลกระทบต่อผู้บริการ จึงทำให้ต้องมีการศึกษาในการจัดระเบียบระบบขนส่ง การเดินรถของผู้ประกอบการ และหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา การใช้รถรับจ้างสาธารณะส่วนบุคคล ซึ่งกรณีดังกล่าวเป็นเรื่องสำคัญและส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของประชาชนโดยรวม ดังนั้นจึงขอเสนอญัตติด่วนดังกล่าวมาเพื่อให้ที่ประชุมพิจารณาตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาในเรื่องรถรับจ้างสาธารณะส่วนบุคคลในการให้บริการกับผู้บริโภคและอัตราค่าโดยสารที่เหมาะสมในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลตามข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ข้อ สี่สิบเอ็ด และข้อ สี่สิบสอง ส่วนเหตุผลและรายละเอียดจะมีเพื่อนสมาชิกอภิปรายต่อไปขอบคุณค่ะ